ประเด็นต่อมานี่ข่าวดีข่าวด่วนเลยนะครับสรุปว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี อนุมัติแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแต่ต้องวงเล็บนะ
ค่ะ
ไม่ได้ทุกคน
ค่ะ
ล็อตแรกจะได้เฉพาะกลุ่มเปราะบาง คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมด 14.98 ล้านคนรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
สรุปข่าวดีข่าวเด่นดิจิตอลวอลเล็ตมาแล้วแต่ว่า มันมาแบบ มาล็อตแรกคุณพยัคฆ์น้อยแจกเฉพาะคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายละเอียดเป็นยังไงครับ
ก็ดูแล้วน่าจะมีข้อคนกลุ่มนี้นะครับ10เท่าไหร่นะ 14.98 ล้านคนนะครับเกือบเอาว่าเกือบตีสักเกือบ15
ใช่ครับ
ล้านคนกันแล้วกันนะครับ คนกลุ่มนี้น่าจะมีข้อมูลรายละเอียดอะไรหมดแล้วนะครับข้อมูล เพราะเขาถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับแล้วก็เท่าที่ฟังจากไอ้โฆษก รัฐบาลนะครับ หมอชัยวัชรงค์แกก็บอกว่าที่ต้องทำ กลุ่มนี้ก่อนเนี่ยถ้าผมส่วนตัวเนี่ยผมว่าเขาคงมองว่าข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายนะครับแล้วก็เพื่อให้ทันกับ กรอบ งบประมาณปี67นะครับ คือเร่งลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าอะไรมันจะง่ายกว่าคนกลุ่มอื่นนะครับการคัดกรองอะไรต่างๆเนี่ยมันจะง่ายกว่าคนกลุ่มอื่นนะครับก็เอา 14.98 ล้านคนมาก่อนนะครับก็เร่ง ลงทะเบียนนะครับภายในเดือนกันยา นี้นะครับภายในเดือนกันยาและให้แจกใช้งบของปี67เนี่ยแจกนะครับอย่างที่เราทราบว่าไอ้งบปี67เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยทางบัญชีทางอะไรต่างๆเนี่ย คงไม่เกินไม่น่าเกินจะ30กันยานะครับอย่าให้เกิน30กันยานะครับก็เดี๋ยวจะมีปัญหา เขาเรียกอะไรอ่ะ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังนะครับสอดคล้องกับมาตรา21ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังนะครับ
ใช้งบไม่ทัน ใช่
ไม่ให้มันเหลื่อมปีไปอีกเพราะว่าไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยงบเนี่ยมันจะมาจาก3กองด้วยกันอย่างที่เราทราบนะครับกองแรกก็คืองบปีอะไรอ่ะงบปี67นะครับงบปี67เนี่ยประมาณ 175,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นงบ ของหน่วยงานภาครัฐก็คือธกส.เนี่ย 172,300 ล้านบาทนะครับแล้วก็ก้อนที่3ก็คืองบปี68นะครับงบปี68ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลานะครับ1ตุลาเนี้ยนะครับ1ตุลา67เนี่ยก็คือเขาเริ่มใช้งบประมาณปี68แล้วนะครับก็ใช้งบประมาณปี68อีก 152,700 ล้านบาทนะครับก็คือ3กองของดิจิทัลวอลเล็ตก็รวมกันแล้วเนี่ยกลมๆก็คือ จำนวนผู้ที่ได้สิทธิ์ก็คือ เท่าไหร่อ่ะ50 ล้านคน
อ่าฮะ
นะครับ วงเงินก็ประมาณ500,000 ล้านบาทนะครับถ้าใช้ ล็อตแรกเนี่ยกลุ่มเปราะบางเนี่ยกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ประมาณ
15 ล้านไปเลยคุณพยัคฆ์น้อย
15 ล้านล้านเนี่ยก็ประมาณก็คือตกประมาณ150,000
อ่า
ล้านบาทนะครับก็เรียกว่าให้ทันกับ
ครับ
งบประมาณปี67นะครับอย่าไปเหลื่อมปีกันอีกเดี๋ยวจะมีปัญหาการใช้จ่ายงบประมาณเพราะว่าตอนนี้งบปี67เนี่ยมันเหลือเวลาจริงๆเนี่ยพอประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยวันที่26 เมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเหลือระยะเวลาการใช้เนี่ย5 เดือนเอง
ครับ
นะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยานะครับอันนี้งบปี67เหลือเวลาอีก ถ้านับตอนนี้ก็คือไม่ถึงแล้วละเหลืออีก4 เดือนนะครับก็เรียกว่าต้องเร่งใช้ให้ทันกรอบเวลาไม่งั้นก็จะเสียวินัยการเงินการคลังนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของกลุ่มเปราะบางประมาณ15 ล้านคนกันแล้วกัน150,000 ล้านนะครับและผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ย คงจะลงทะเบียนนะครับ พอเปิดกลุ่มเปราะบางแล้วน่าจะคงจะลงทะเบียนกลุ่มอื่นตามไปด้วยเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยว1 ตุลาเนี่ยงบปี68มันมาอีกแล้วนะครับก็เรียกว่า ต่อเนื่องนะครับเขาก็วางแผนว่า50 ล้านคนเนี่ยอยากจะจ่ายเงินให้หมดเนี่ยภายในไตรมาส 4ของปี67นะครับก็คือสิ้นสุดเนี่ยภายในเดือนอะไรอ่ะธันวาคมนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าเขาคงอยากจะเร่งจ่ายเงิน10,000 บาทเนี่ย ให้ทุกกลุ่มจริงๆเนี่ยก็คือ50 ล้านคนเนี่ย ให้ใช้จ่ายได้ทันภายในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับก็เรียกว่าถือเป็นข่าวดีก่อนแล้วก็กลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ก่อนเพราะว่าอาจจะมีข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเขาเคยลงทะเบียน สวัสดิการแห่งรัฐกันมาแล้ว รอบ2รอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าเขามองดูง่ายและกลุ่มนี้น่าจะเขาเรียกอะไร มีความต้องการที่จะเดือดร้อนนะครับสูงแล้วก็จะใช้เงินกันก่อนก็ให้กลุ่มนี้ก่อนประมาณ15 ล้านคนก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมสรุปอีกทีหนึ่ง ก็คนที่รอ50ล้านคนกลุ่มแรกกลุ่มเปราะบางถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ15ล้านคนตัวเลขกลมๆนะ
ครับ
ได้ก่อนภายในไตรมาส3ก็คือว่าก่อนสิ้นเดือนกันยานะฮะอันนี้ได้ก่อนไปเลย
ครับ ครับ ครับก่อนวันที่ 30 กันยาครับ
10,000 บาทนะครับแต่ว่าอีกกลุ่มนึงอีก35ล้านคนเดี๋ยวรอ Q4 น่าจะได้ก่อนสิ้นปี
ครับ ครับ
เท่ากับว่าก็จะเป็น2กลุ่มที่ได้
ครับผม
ตามนี้นะคุณพยัคฆ์น้อยถูกต้องเรียบร้อย
ถูกต้องครับผมเชื่อว่า50 ล้านคนเนี่ยเขาต้องแจกภายในเขาเรียกอะไรอย่างน้อยผมเชื่อว่าลงทะเบียนเนี่ยภายในไตรมาส 3นี้เหมือนกันนะครับก็ลงทะเบียนตามกันไปนะครับภายในไตรมาส 3แล้วก็แจกเงินที่เหลืออีกเท่าไหร่ล่ะประมาณ30ถ้าหักไป15 ล้านก็เหลืออีก 35 ล้านคนก็ภายใน
35 ล้าน
ผมเชื่อว่าพฤศจิกาธันวาเนี่ยเขาเร่งแจกให้ทันแน่นอนครับเพราะว่างบปี68เนี่ย มันไม่ล่าช้าเหมือนปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับงบปี67เนี่ยเราล่าช้ามา7 เดือนนะครับปี68เนี่ยคงไม่ล่าช้าแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสภาเนี่ยเขาจะเปิด ถกกันเรื่องงบประมาณปี 68 แล้วนะครับดังนั้น
ใช่
ไม่น่าจะล่าช้าเหมือนปี
ครับ
67 นะครับเรื่องงบประมาณก็คงจะมาตาม เวลาแน่นอนครับ
วันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ